อยากให้เราได้มีเวลาอยู่ด้วยกันนานกว่านี้บนเวที แต่เรามีมาแค่3เพลง มันถึงเวลาแล้ว อ่านปากของฉันนะ ว่าฝันไปเถอะ มีเพื่อนผมครับอีกหนึ่งคนครับมารออยู่หลังเวทีแล้ว เธอรู้ใช่ไหมว่าโลกเล้าขนาดไหนก็เปลี่ยนใจเราไม่ได้ เพื่อนผมครับมารออยู่หลังเวทีแล้วฮะ ตอนนี้เขามีชื่อเสียงโด่งดัง
เรื่องธรรมดา
สวัสดีครับ โทนี่ครับ
เออ
เอาให้พอเอาให้คอแตก
ครับผม
นะฮะ
วันนี้ใส่เสริมส้นมาปะเนี่ย รู้สึกสูงสูง นะฮะ ล้อเล่นล้อเล่นนะฮะแซวเล่นนะครับผมก็
เจ็บจริงเลย
<laughs>
นะฮะ
ครับ มานานไหมครับ จริงเหรอตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
ช่วยเขาเปิดห้างหน่อยพี่ นะฮะ โอ้ผมแทบไม่ต้องส่งอะไรแล้วมั้งเพราะเจ้าตัวมาอยู่บนนี้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้เขามีซีรีส์นะฮะเป็นทั้งองค์ชาย
ครับผม
อีกเรื่องหนึ่งได้ข่าวว่าคืนนี้นี่แบบ
อ่า
รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ ไม่อยากนึกถึงเลย อะไรนะครับ เมื่อไหร่จะคัด
เอาตรงๆนะฟินไหม
<laughs> โอ้ สาวๆที่นี่ก็อยากจูบพี่โทนี่เหมือนกันแหละวะ
โอเค เดี๋ยวไปอยู่กับเต๋าเศรษฐพงศ์ต่อนะครับวันนี้เต๋าเตรียมเพลงมาร้องนะฮะ
ได้ได้ได้ ได้ครับผม
ขอเสียงให้ตัวผมแล้วก็เสียงให้เต๋าด้วย
ขอเสียงปรบมือให้คชาด้วยครับผม